ในที่สุดงานแต่งงานดำเนินไปจนถึงช่วงท้ายสะใภ้และแม่ผัวยืนเคียงข้างกันบนเวทีอีกครั้งครั้งนี้ไม่มีความตึงเครียดไม่มีความเกรงกลัวมีเพียงความเข้าใจและความอบอุ่นทั้งสองมองตากันน้ำตาแห่งความสุขเอ่อขึ้น แม่ผัวพูดเสียงเบาแต่จริงใจ แม่สัญญาว่าจะไม่ทำให้ลูกเสียใจอีก สะใภ้ยิ้มและตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน แม่เราผ่านมันมาด้วยกันแล้วค่ะตอนนี้เรามาเริ่มต้นใหม่ เจ้าบ่าวเดินเข้ามาจับมือสะใภ้แน่นและมองแม่ผัวด้วยความเคารพ วันนี้เราไม่ใช่แค่คู่บ่าวสาวแต่ทุกคนในครอบครัวก็เป็นหนึ่งเดียวกันครับ แขกทุกคนปรบมืออีกครั้งเสียงปรบมือดังเป็นกำลังใจและแสดงถึงความยินดีอย่างสุดซึ้งทุกคนหัวเราะและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานความตึงเครียดที่เคยมีหายไปอย่างสิ้นเชิง ในค่ำคืนนั้นทั้งครอบครัวและเพื่อนฝูงได้เห็นภาพของความอบอุ่นและความเข้าใจทุกคนต่างเรียนรู้ว่าการให้เกียรติการให้อภัยและความอดทนสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรงและยั่งยืนได้ เมื่อเพลงจบลงสะใภ้และเจ้าบ่าวเดินออกจากเวทีมือในมือกันแม่ผัวยืนอยู่ด้านหลังยิ้มอ่อนโยนน้ำตาแห่งความดีใจเอ่อเต็มตาทุกสายตาในงานมองไปที่พวกเขาด้วยความชื่นชมแขกทุกคนลุกขึ้นส่งเสียงเชียร์และโบกมืออย่างอบอุ่น ค่ำคืนนี้จบลงด้วยรอยยิ้มและความสุขสะใภ้ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความอดทนและความดีสามารถชนะใจคนได้แม้แต่แม่ผัวเองก็ได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตว่าความรักและความเข้าใจไม่ใช่เรื่องของอำนาจหรือคำสั่งแต่เกิดจากหัวใจที่เปิดกว้าง และในที่สุดครอบครัวนี้ก็ยืนอยู่ด้วยกันอย่างเข้มแข็งสงบและเต็มไปด้วยความรักพร้อมเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตที่อบอุ่นและสมบูรณ์ที่สุด เจ้าบ่าวจับมือสะใภ้แน่นและพูดเบาๆเห็นแม่กับคุณแม่หัวเราะด้วยกันแบบนี้ผมก็มีความสุขที่สุดแล้วครับ ทั้งคู่หัวเราะด้วยกันเสียงหัวเราะนั้นดังผ่านห้องใหญ่ความตึงเครียดที่เคยมีหายไปทุกคนเริ่มสนุกสนานกับการเต้นรำการร้องเพลงและการพูดคุยกัน ในมุมหนึ่งของงานประธานใหญ่ยืนมองด้วยรอยยิ้มเบาๆเขารู้สึกพอใจเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือบทเรียนชีวิตที่สำคัญการให้เกียรติการเข้าใจและความอดทนสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดที่สุดให้กลายเป็นความอบอุ่นได้ ค่ำคืนนี้จบลงด้วยภาพที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแม่ผัวสะใภ้และเจ้าบ่าวยืนอยู่ร่วมกันกับครอบครัวและเพื่อนฝูงแขกทุกคนต่างพูดคุยหัวเราะกันอย่างสนุกสนานเสียงดนตรียังคงคลอเบาๆเป็นฉากหลังของค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่อบอุ่นและงดงาม และสำหรับแม่ผัวและสะใภ้คืนนี้ไม่ใช่แค่การแต่งงานแต่เป็นการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจความเคารพและความรักที่แท้จริงหลังจากเสียงหัวเราะและเสียงเพลงเบาๆคลอไปทั่วห้องสะใภ้และเจ้าบ่าวยืนเคียงคู่กันบนเวทีเต้นรำช้าๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสุขความตึงเครียดที่เคยปกคลุมงานแต่งงานหายไปจนหมดสิ้นแขกหลายคนยิ้มและปรบมือเป็นกำลังใจให้คู่บ่าวสาวบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้ม แม่ผัวยืนอยู่ไม่ไกลจากเวทีสีหน้าเธออ่อนโยนที่สุดเท่าที่เคยเห็นเธอหัวเราะเบาๆกับท่าทางน่ารักของเด็กๆแขกที่วิ่งเล่นไปรอบโต๊ะอาหารก่อนจะหันไปมองสะใภ้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพ วันนี้ฉันคิดถูกแล้วที่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติเธอกระซิบกับตัวเองใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม สะใภ้เดินมาข้างๆเธอยิ้มอ่อนๆและเอ่ยเบาๆแม่มาด้วยกันไหมคะมาทำให้วันนี้สนุกเหมือนครอบครัวของเรา แม่ผัวพยักหน้าทั้งสองเดินไปที่โต๊ะอาหารแขกหลายคนมองแต่คราวนี้ไม่มีความเกรงมีเพียงรอยยิ้มและคำทักทายอย่างจริงใจสะใภ้และแม่ผัวเริ่มพูดคุยกันอย่างสบายๆเหมือนเพื่อนเก่าที่เพิ่งได้เจอกันหลังเวลาหลายปี เจ้าบ่าวจับมือสะใภ้แน่นเขาเอ่ยเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความรู้สึก เห็นแม่กับคุณแม่หัวเราะด้วยกันแบบนี้ผมก็มีความสุขที่สุดแล้วครับ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของทั้งคู่ดังสอดคล้องกันความรู้สึกอบอุ่นและความสุขล้นใจของทุกคนในงานเริ่มชัดเจนขึ้นทุกคนเริ่มสนุกสนานกับการเต้นรำร้องเพลงและพูดคุยกันด้วยรอยยิ้มแม้แต่แขกที ช่วงท้ายของงานสะใภ้และแม่ผัวยืนเคียงข้างกันบนเวทีพร้อมกับเจ้าบ่าวและประธานใหญ่ทุกสายตาในงานมองพวกเขาสัญลักษณ์ของครอบครัวที่แข็งแรงไม่ใช่เพราะอำนาจหรือคำสั่งแต่เพราะความรักความเข้าใจและการให้อภัย และในคืนนั้นทุกคนต่างจดจำได้ว่าบางครั้งความอดทนและความเมตตาสามารถเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดที่สุดให้กลายเป็นความอบอุ่นและความสุขได้หลังจากช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่นสะใภ้และแม่ผัวยืนอยู่บนเวทีรอยยิ้มของทั้งคู่ส่องประกายท่ามกลางแสงไฟประดับงานแต่งแขกทุกคนมองด้วยความยินดีและประทับใจ แม่ผัวหันไปสบตาสะใภ้น้ำตาที่เคยไหลรินเงียบลงเธอถอนหายใจยาวรู้สึกเบาใจเหมือนได้ปลดภาระหนักออกจากอก แม่แม่สัญญาจะไม่ทำให้ลูกรู้สึกแย่อีกเธอกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนและมั่นใจ สะใภ้ยิ้มเล็กๆพยักหน้า ขอบคุณค่ะแม่เราเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว เจ้าบ่าวเดินเข้ามาจับมือสะใภ้แน่นพร้อมกับมองแม่ผัวด้วยความเคารพ ทุกอย่างวันนี้สำคัญสำหรับเราทุกคนในครอบครัวควรได้รู้สึกอบอุ่นและเป็นหนึ่งเดียวครับ ประธานใหญ่ยืนอยู่ด้านล่างเห็นภาพทั้งหมดด้วยรอยยิ้มบางๆเขารู้สึกพอใจเพราะวันนี้ไม่ใช่แค่การแต่งงานของคู่หนุ่มสาวแต่เป็นวันที่บทเรียนเรื่องความเคารพศักดิ์ศรีและความเข้าใจถูกสอนโดยตรงต่อหน้าครอบครัวและแขกทุกคน หลังจากนั้นงานเลี้ยงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มแขกหลายคนเริ่มเข้ามาทักทายสะใภ้ด้วยความจริงใจแสดงความยินดีและขอโทษที่เคยตัดสินเธอจากภายนอกสะใภ้รับฟังด้วยรอยยิ้มอบอุ่นหัวใจเต็มไปด้วยความสุข แม่ผัวยืนอยู่ข้างเวทีมองสะใภ้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความอ่อนโยนเธอรู้สึกได้ว่าสะใภ้ไม่ได้เป็นแค่ลูกสะใภ้แต่เป็นคนที่มีคุณค่ามีศักดิ์ศรีและควรได้รับความเคารพ ในที่สุดคืนวันแต่งงานก็จบลงด้วยบรรยากาศแห่งความเข้าใจและความรักทุกคนในงานรู้สึกถึงพลังของการให้อภัยและการให้เกียรติซึ่งกันและกันใบหน้ายิ้มพร้อมกับมีดวงตายิ้ม สะใภ้จับมือแม่ผัวแน่นๆอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความหวัง ครอบครัวของเราจะแข็งแรงและอบอุ่นเธอกล่าว และแม่ผัวยิ้มตอบด้วยความจริงใจ ใช่เราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ งานแต่งงานที่เริ่มต้นด้วยความตึงเครียดกลายเป็นวันแห่งความทรงจำที่สวยงามและอบอุ่นที่สุดทั้งคู่ได้เรียนรู้ว่าศักดิ์ศรีความเคารพและความเข้าใจสามารถสร้างความรักและความผูกพันที่แท้ ทั้งงานเงียบลงอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ความอึดอัดหากเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆคลี่คลายเหมือนปมในใจของหลายคนกำลังถูกแก้ออกทีละน้อย และในขณะที่หลายคนคิดว่าเรื่องราวคงจบลงเพียงเท่านี้ประธานใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านล่างก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มบางๆราวกับรู้ดีว่าบทเรียนในวันนี้ยังไม่ได้จบลงง่ายๆเสียงซุบซิบในงานเริ่มเงียบลงอย่างช้าๆทุกคนจ้องมองแม่ผัวและสะใภ้ด้วยสายตาที่แตกต่างจากเดิมไม่ใช่สายตาของการตัดสินแต่เป็นสายตาของความเข้าใจและการให้อภัย แม่ผัวหันไปมองลูกสะใภ้น้ำตายังคงไหลไม่หยุดแต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสำนึกผิดและความอ่อนโยนเธอค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือสะใภ้ไว้ วันนี้แม่เข้าใจแล้วเสียงเธอสั่นเธอพยายามกลั้นความรู้สึกที่เคยเก็บไว้มานาน สะใภ้ก้มลงเล็กน้อยยิ้มบางๆแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยน แม่ไม่เป็นไรค่ะทุกอย่างผ่านมาแล้วเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนหวานแต่มั่นคง เจ้าบ่าวยืนอยู่ข้างสะใภ้เขามองแม่ผัวและสะใภ้ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความภูมิใจ วันนี้เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครับเขากล่าวเสียงเบาแต่แน่นหนักทุกคำพูดเต็มไปด้วยความจริงใจ ประธานใหญ่ยืนอยู่ด้านล่างมองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยรอยยิ้มพอใจเขารู้ว่าความเคารพและศักดิ์ศรีของคนเราไม่ใช่สิ่งที่ต้องบังคับแต่ต้องมาจากความเข้าใจและการให้เกียรติ บรรยากาศในงานแต่งงานที่เคยตึงเครียดกลับเปลี่ยนเป็นอบอุ่นทุกคนเริ่มหัวเราะและพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรเสียงดนตรีเบาๆดังก้องเต็มห้องสะใภ้และแม่ผัวเริ่มเดินคุยกันอย่างสบายๆราวกับผ่านพ้นบททดสอบสำคัญ ในที่สุดแม่ผัวนั่งลงข้างสะใภ้จับมือเธอแน่นๆแม่สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นอีกเธอกล่าวน้ำเสียงเต็มไปด้วยความจริงใจ สะใภ้ยิ้มรู้สึกอบอุ่นเหมือนได้รับการยอมรับเต็มหัวใจ ในค่ำคืนนั้นงานแต่งงานไม่ได้เป็นเพียงพิธีสมรสแต่กลายเป็นวันแห่งความเข้าใจและการให้อภัยบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนในงานคือการมองกันด้วยใจไม่ใช่สายตาที่ตัดสินจากตำแหน่งหรือสถานะ ทุกคนในงานเริ่มตระหนักว่าบางครั้งความเคารพและศักดิ์ศรีของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับอำนาจหรือคำสั่งแต่ขึ้นอยู่กับการให้เกียรติและการเข้าใจซึ่งกันและกัน และกลางงานที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นสะใภ้และแม่ผัวยืนข้างกันเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัวที่แท้จริงครอบครัวที่มีทั้งความรักการให้อภัยและคอ แม่ผัวนั่งอยู่ที่โต๊ะประธานสีหน้าหม่นลงอย่างเห็นได้ชัดเธอมองภาพตรงหน้าอย่างสับสนในใจเต็มไปด้วยคำถามเธอเริ่มย้อนคิดถึงการกระทำของตัวเองที่ผ่านมาทุกคำพูดทุกสายตาที่เคยกดขี่สะใภ้กลับย้อนมาทิ่มแทงหัวใจของเธอเอง เมื่อพิธีใกล้จะจบแม่ผัวลุกขึ้นยืนช้าๆแขกหลายคนหันมามองด้วยความแปลกใจเธอเดินขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งครั้งนี้ไม่มีความหยิ่งโสไม่มีน้ำเสียงแข็งกร้าวมีเพียงหญิงชราคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับศักดิ์ศรีของตัวเอง เธอหยุดยืนตรงหน้าสะใภ้มือที่เคยชี้สั่งกลับสั่นเล็กน้อยเสียงของเธอสั่นเครือเมื่อเอ่ยปากพูด เธอบอกว่าบางครั้งความเป็นแม่ทำให้เธอลืมไปว่าลูกสะใภ้ก็เป็นลูกคนหนึ่งเหมือนกัน เธอยอมรับว่าเธอเคยกลัวกลัวว่าจะเสียอำนาจกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับจนเผลอทำร้ายคนที่ไม่ควรถูกทำร้ายที่สุด สะใภ้มองแม่ผัวด้วยสายตานิ่งน้ำตาคลอเธอไม่พูดอะไรเพียงยกมือไหว้อย่างสุภาพการกระทำนั้นกลับทำให้แม่ผัวน้ำตาไหลลงมาอย่างห้ามไม่อยู่ ทั้งงานเงียบลงอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่ความอึดอัดหากเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆคลี่คลายเหมือนปมในใจของหลายคนกำลังถูกแก้ออกทีละน้อย และในขณะที่หลายคนคิดว่าเรื่องราวคงจบลงเพียงเท่านี้ประธานใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านล่างก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มบางๆราวกับรู้ดีว่าบทเรียนในวันนี้ยังไม่ได้จบลงง่ายๆบรรยากาศในงานเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงปรบมือดังขึ้นช้าๆจากมุมหนึ่งของห้องแล้วก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงปรบมือกึกก้องแขกหลายคนลุกขึ้นยืนแววตาที่มองสะใภ้เต็มไปด้วยความชื่นชมและเคารพ ประธานใหญ่ก้าวลงจากเวทีอย่างสง่างามแต่ก่อนจะลงไปเขาหันกลับมามองแม่ผัวอีกครั้งแล้วกล่าวเพียงสั้นๆว่า คนในครอบครัวไม่ควรเป็นคนที่ทำร้ายกันเอง คำพูดนั้นไม่ดังนักแต่กลับเหมือนสะท้อนก้องอยู่ในใจของแม่ผัวเธอยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนทุกสายตาในงานกำลังจับจ้องมาที่เธอความมั่นใจที่เคยมีหายไปจนหมดสิ้น พิธีดำเนินต่อไปแต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้วสะใภ้ไม่ได้ยืนหลบสายตาใครอีกเธอยืนเคียงข้างเจ้าบ่าวอย่างสง่างามมือของเขาจับมือเธอแน่นขึ้นราวกับต้องการบอกว่าต่อจากนี้ไปเขาจะไม่ปล่อยให้เธอเผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง ระหว่างรับประทานอาหารแขกหลายคนเดินเข้ามาทักสะใภ้บางคนกล่าวขอโทษที่เคยตัดสินเธอจากภายนอกบางคนแสดงความชื่นชมในความเข้มแข็งของเธอเธอระ คำพูดของประธานใหญ่ทำให้แขกในงานเริ่มมองสะใภ้ด้วยสายตาใหม่เสียงซุบซิบเปลี่ยนเป็นความตกตะลึงแม่ผัวเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันหัวใจเต้นแรงมือที่เคยประสานกันแน่นเริ่มสั่น ประธานใหญ่พูดต่อว่าเขาเคยสอนลูกน้องเสมอว่าอย่าดูถูกใครจากคำพูดหรือชาติกำเนิดเพราะคนที่เงียบที่สุดอาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้ จากนั้นเขาหันไปมองแม่ผัวตรงๆสายตานั้นไม่ได้ดุดันแต่กลับหนักแน่นจนทำให้คนถูกมองรู้สึกเล็กลง บรรยากาศในงานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเจ้าบ่าวหันมามองภรรยาของตัวเองด้วยแววตาที่ทั้งภูมิใจและรู้สึกผิดเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้หญิงที่เขารักต้องแบกรับอะไรไว้เงียบๆมากแค่ไหน ประธานใหญ่หันกลับมาทางสะใภ้อีกครั้งแล้วกล่าวว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเธอเธอควรมีสิทธิ์พูดควรมีสิทธิ์แสดงตัวตนและควรได้รับความเคารพเช่นเดียวกับทุกคนในงาน เขาจึงเชิญเธอให้พูดกับแขกทุกคน สะใภ้ยืนนิ่งน้ำตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเสียใจหากเป็นเพราะความตื้นตันเธอมองไปรอบๆงานเห็นสายตาหลายคู่ที่เปลี่ยนจากเมินเฉยเป็นให้เกียรติเธอสูดลมหายใจลึกรวบรวมความกล้าและก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย เสียงของเธอสั่นในตอนแรกแต่ค่อยๆชัดขึ้นเธอพูดถึงความกตัญญูความอดทนและความหวังว่าครอบครัวใหม่นี้จะเป็นที่ที่เธอสามารถยืนได้อย่างมีศักดิ์ศรีคำพูดเรียบง่ายแต่จริงใจทำให้หลายคนเผลอเช็ดน้ำตา แม่ผัวยืนฟังอยู่เงียบๆใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความทะนงค่อยๆอ่อนลงเธอเริ่มตระหนักว่าคนที่เธอพยายามกดไว้กลับเป็นคนที่มีคุณค่ามากกว่าที่เธอเคยคิดไว้ทั้งหมด และในวินาทีนั้นเองงานแต่งงานที่เกือบจะเต็มไปด้วยความอึดอัดกลับกลายเป็นวันที่ความจริงถูกเปิดเผยและศักดิ์ศรีของสะใภ้ได้รับการยอมรับต่อหน้าทุกคนบรรยากาศในงานเงียบงันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมีเสียงปรบมือดังขึ้นช้าๆจากมุมหนึ่งของห้องแล้วก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงปรบมือกึกก้องแขกหลายคนลุกขึ้นยืนแววตาที่มองสะใภ้เต็มไปด้วยความชื่นชมและเคารพ ประธานใหญ่ก้าวลงจากเวทีอย่างสง่างามแต่ก่อนจะลงไปเขาหันกลับมามองแม่ผัวอีกครั้งแล้วกล่าวเพียงสั้นๆว่า คนในครอบครัวไม่ควรเป็นคนที่ทำร้ายกันเอง คำพูดนั้นไม่ดังนักแต่กลับเหมือนสะท้อนก้องอยู่ในใจของแม่ผัวเธอยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนทุกสายตาในงานกำลังจับจ้องมาที่เธอความมั่นใจที่เคยมีหายไปจนหมดสิ้น พิธีดำเนินต่อไอ แม่ผัวห้ามสะใภ้พูดในงานแต่งแต่เพียงวินาทีที่ประธานใหญ่เดินมาไหว้สะใภ้ทุกสายตาก็หยุดชะงักทุกคนอึ้งจนลืมหายใจแล้วใครจะคิดว่าคืนเดียวจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งครอบครัวได้ตลอดไป ในวันแต่งงานที่ควรจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขสะใภ้สาวยืนอยู่บนเวทีด้วยหัวใจที่สั่นไหวเธอสวมชุดเจ้าสาวสีขาวเรียบหรูแต่สายตาของเธอกลับไม่กล้าสบกับใครแม่ผัวของเธอยืนอยู่ข้างล่างสีหน้าเคร่งขรึมและแฝงไปด้วยอำนาจก่อนพิธีจะเริ่มแม่ผัวกระซิบเสียงแข็งใส่เธอว่า วันนี้ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแค่ยืนให้เรียบร้อยก็พอ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดลงกลางใจสะใภ้ได้แต่พยักหน้าทั้งที่ในใจเธอเตรียมคำพูดขอบคุณครอบครัวและแขกเหรื่อเอาไว้มากมายเธออยากแสดงความเคารพอยากพูดจากใจแต่กลับถูกปิดปากตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แขกในงานเริ่มซุบซิบบางคนสังเกตได้ถึงความอึดอัดบนเวทีเจ้าบ่าวเองก็รู้สึกไม่สบายใจแต่ไม่กล้าขัดแม่ของตัวเองบรรยากาศในงานแต่งที่ควรอบอุ่นกลับเย็นชาอย่างประหลาด พิธีกรเชิญแม่ผัวขึ้นมากล่าวเปิดงานเสียงของเธอดังชัดและเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจเธอพูดถึงตระกูลของตนความยิ่งใหญ่ความเหมาะสมของฝ่ายชายโดยแทบไม่เอ่ยถึงสะใภ้เลยแม้แต่น้อยสะใภ้ยืนฟังเงียบๆมือสั่นน้ำตาคลอแต่ยังพยายามยิ้ม ทันใดนั้นเสียงฮือฮาก็ดังขึ้นจากด้านหลังของงานแขกหลายคนหันไปมองพร้อมกันชายวัยกลางคนในชุดสูทสีเข้มเดินเข้ามาอย่างสง่างามทุกคนจำเขาได้ดีเขาคือประธานใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลในวงการธุรกิจและเป็นบุคคลที่ใครๆต่างให้ความเคารพ แม่ผัวรีบหยุดพูดสีหน้าของเธอเปลี่ยนทันทีเธอเตรียมจะก้าวลงจากเวทีเพื่อไปต้อนรับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปกลับทำให้ทั้งงานเงียบกริบ ประธานใหญ่ไม่ได้เดินไปหาแม่ผัว เขาเดินตรงขึ้นไปบนเวที และหยุดยืนอยู่ตรงหน้าสะใภ้ ก่อนที่ใครจะตั้งตัวได้เขากลับยกมือขึ้นไหว้สะใภ้อย่างนอบน้อม เสียงอุทานดังขึ้นทั่วทั้งงานแขกทุกคนตาเบิกกว้างแม่ผัวถึงกับยืนแข็งรอยยิ้มที่เคยมั่นใจหายไปในพริบตาสะใภ้เองก็ตกตะลึงเธอรีบก้มลงไหว้ตอบด้วยความสับสนหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ประธานใหญ่ยิ้มอย่างเมตตามองสะใภ้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพก่อนจะเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นท่ามกลางความเงียบงันของทั้งงานว่าประธานใหญ่ยิ้มอย่างเมตตามองสะใภ้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเคารพก่อนจะเอ่ยปากพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นท่ามกลางความ